เครื่องของคุณอับดุล จ.ลพบุรี เจอจิ้งจกครับ ไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ มีอีกตัว กลิ่นยังโชยอยู่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าด้านล่างจะมีอีกตัวหรือเปล่า นี่ทำให้เครื่องช็อต แกะมาแล้วครับ ไม่รู้แมลงอะไรนักหนา เครื่องนี้นะครับ แกะซ่อมแล้ว หลังจากเจอจิ้งจก2ตัว ตัวที่เปลี่ยนไปครับก็มี IGBT 4 ตัวล่างนะครับ นะที่จริง DC to AC ครับ เสียไป 4 ตัว แต่ตอนนี้เราย้ายเบอร์เดิมของมันนะครับ ย้ายขึ้นไปข้างบน แล้วก็เอาตัวใหม่นะครับ ใส่ข้างล่างครับ มันเสียด้านบนนะครับ มันเสียด้านบน แต่ภาค DC to DC เราเปลี่ยนไปทั้งหมดครับ นะแล้วก็มาเจออีกนะครับ เป็น Boost Buck Converter แรงดันของแผงไม่ตรงนะครับ ก็แกะใหม่ แกะใหม่แล้วก็ซ่อม เดี๋ยวเรามาลองเทสกันอีกที ว่าแรงดันแผงมาตรงหรือยังครับ ถ้าแรงดันแผงไม่ตรงเครื่องมันจะไม่เห็นแผงนะครับ แล้วก็มันจะไม่ชาร์จ แผงไฟแผงเข้ามาที่ 220 โวลต์ครับ เครื่องเห็นแค่ 100 โวลต์ ซึ่งยังไม่ตรงกับสเปคของเครื่องที่ต้องการครับ บูทบักเลยไม่ทำงาน เดี๋ยวลองกันอีกรอบหนึ่ง แกะ 2-3 รอบแล้วนะครับ เครื่องนี้ เอาละครับ ประกอบเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน ตอนนี้ผมยังไม่เปิดเครื่องนะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าที่ขั้วแผง ดูว่าแรงดันแผงตรงหรือเปล่า ถ้าตรงมันต้องมีการชาร์จนะครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ นิ่งแบบนี้ นี่มาแล้วนะครับ ตรงเรียบร้อย มีการชาร์จนะครับ มาแล้วครับ มีการชาร์จเรียบร้อย เอาปิด เนื่องจากใช้ switching ในการทดสอบแทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะทดสอบได้ไม่นาน เดี๋ยวรอหน้าจอดับ เดี๋ยวขอต่อโหลดกับด้าน AC ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ต่อทางโหลดและ AC in แล้วครับ จะทดสอบในด้าน switching AC ก่อนนะครับ จ่ายเข้ามา หน้าจอขึ้นมาแล้วครับ มีไฟ 227 28 โวลต์ครับ ต่อไปทดสอบในด้าน อินเวอร์เตอร์ครับ เปิดสวิตช์ power ไฟออกมาแล้วนะครับที่ 230 โวลต์ เดี๋ยวเราจะมาลองโหลดเบาๆนะครับ เครื่องนี้เป็น รุ่น AN-ACI 02-3500 พัดนะครับ ตัวนี้ 3,500 วัตต์ 3.5K เดี๋ยวเราลองทดสอบดูว่าจะได้สักกี่วัตต์นะครับ มาทดสอบโหลดกันนะครับที่ 2,000 วัตต์ ครับที่ 1,960 โหลดที่ 56% แล้วนะครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 85 แอมป์ เครื่องระบบ 24 โวลต์นะครับ จะกินกระแสเยอะกว่าระบบ 48 โวลต์เท่าตัวครับ จะลองโหลดสัก 3,500 นะครับ เปิดหลอดไฟ เปิดแฮม ครับตอนนี้ 2,700 เปิดแฮม 500 3,000 อีก 500 เอาละครับ เป็น 3,650 ครับ เดี๋ยวลองสัก 5 นาทีนะครับ
เครื่อง 3,500 ใส่ 3,600 เอ๊ะ เกินตัวเลย
มันยังโอเวอร์โหลดกันหรอ มูหลอดจะตัดก่อนก่อน เครื่อง 3,500 วัตต์ครับ เทสโหลดที่ 3,660 วัตต์ โหลดอยู่ที่ 104% นะครับ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ 167 แอมป์นะครับ เบาๆ <laughs> อย่าทำอะไรให้ตกใจนะ แบตเตอรี่ที่ใช้ในการทดสอบครับ แบตตัวนี้เลย เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต ระบบ 24 โวลต์ มีอยู่16ก้อนนะครับขนาน2ก้อน ก็ทำเป็น8เซลล์ 8S นะครับ ตีนี้ก็มั้ง เดี๋ยวลองเอาแคมมิเตอร์ จับดูลองวัดเนี่ย วัดสายบวกโอ้สายห้อนแล้วเว้ย เอาออกมาก่อน ตั้งเป็น400 แอมป์ รีเซ็ตก่อน เอา178 แอมป์นะครับลองวัดฝั่งลบ172นะครับ มาดูที่เครื่อง167มันวัดคนละจุดนะครับอันนี้มันวัดในเครื่อง อันนี้ต้องตั้ง AC ก่อน ตั้งเป็น AC ก่อน รีเซ็ตก่อน ลดอันนี้ลงมา กี่แอมป์
20 แอมป์
โหลดค้างอยู่ที่ 3,650 วัตต์ครับ ผมไม่ได้ไปตั้งค่าใดๆเลยนะครับในเครื่อง เดี๋ยวจะลองโอเวอร์โหลดกันเลยครับ ผ่านไป3นาที สายนี้ก็เบอร์25นะครับเป็นสายของเครื่องเสียงรถยนต์ นี่ก็เบอร์25อันนี้อุณหภูมิน้อยกว่าสายเส้นใสๆนะครับ โอ้ กลายเป็นว่าสายเส้นดำนี่ทนกว่า อุณหภูมิต่างกันนะครับ นี่ร้อนกว่า นี่ยาวกว่าแต่ไม่ร้อน เบอร์มีไหนโอ
104นี่
ใช่
เบอร์มันไม่มีเบอร์อะ
นี่เนาะ
square มิล 25 square มิล
25 สแควร์มิล 25เบอร์เท่ากันเลย แต่อันนี้ร้อนกว่า ที่วัดอุณหภูมิของมีไหน นะครับผ่านไป4นาที โหลดค้างอยู่ที่ 3,640 วัตต์
ฮะ3,600เลยกะ
เอาละครับก็น่าจะพอดีแล้ว จะให้ช่างโอเพิ่มอีก500ครับ อยู่ที่ 4,000 นะครับเครื่องเตือน 07 ครับเครื่องนี้เตือนที่ 4,000 วัตต์ เครื่อง 3,500 นะครับ เอา 07 นะครับ โอ้ย
โอ้คลิปเลย
โอ้เบรกเกอร์ตัดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองใหม่ โอ้โหโหลด เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ100 แอมป์
เข้าท่าเว้ย <laughs> ได้ด้วย
มันต้องใช้เบรกเกอร์150 แอมป์ครับตัวนี้เล็กไป สายร้อน เดี๋ยวลองใหม่นะครับ test overload ไม่ได้ครับเนื่องจากว่าเบรกเกอร์ผมตัดก่อน ครับเมื่อกี้เบรกเกอร์ทิปนะครับ ต้องใช้150 แอมป์ครับ อันนี้ไม่ไหว เปิด ดูนะครับโหลดค้างที่เท่าไหร่ โหลดไม่ได้ปิดนะครับ โอ้โหลดค้างอยู่ที่ 2,000 กว่าวัตต์ เอาละครับก็ test ให้ดูเท่านี้ละกันครับ ต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์ถ้าจะได้ test แบบนี้ test overload ไม่ได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ